แห้งพี่น้อง ปุ๋ยเปลือกไข่นะครับบ่ได้ลงทุนจักกะบาทนะครับ พี่น้องวัสดุเหลือใช้จากครัวเรือนนะครับเราสามารถนำมาให้เป็นปุ๋ยได้ที่สำคัญนะครับปลอดสารพิษด้วยนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC นะครับแบทบ้านทุ่มสุขุสุคนเด้อพี่น้องมื้อนี้นะครับผมสิพาพี่น้องมาเฮ็ดปุ๋ยเปลือกไข่เนาะพี่น้องนี่นะครับเปลือกไข่นะครับที่เหลือจากการเฮ็ดแนวกินพี่น้องอย่าฟ้าวถิ่มเด้อมันสามารถนำไปเป็นปุ๋ยได้นะครับผมขั้นตอนเฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในคลิปนะครับก่อนรับชมคลิปนะครับแบทฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะพี่น้องเป็นกำลังใจกันที่เก้านะครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งขั้นตอนเลยครับไปเฮ็ดจังไดพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับคือเปลือกไข่นะพี่น้องนี่นะครับเปลือกไข่นะครับที่เราเฮ็ดแนวกินแล้วเนี่ยพี่น้องเราก็เก็บไว้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างที่ต้องใส่ก็คือนะครับผงชูรสนะพี่น้องใส่ยี่ห้อใดก็ได้นะครับตัวนี้เดี๋ยวเราไปเบิ่งขั้นตอนเลยเด้อพี่น้องว่าสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ นี่นะครับพี่น้องหลังจากนั้นนะครับเราก็เตรียมครกเด้อพี่น้องเตรียมครกกับสากนะครับเราสิมาตำเปลือกไข่นะครับให้ละเอียดนะพี่น้องนี่นะครับเปลือกไข่นี่ประมาณ20หน่วยเด้อพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องหลังจากที่เราตำนะครับนี่ครับเราตำให้ได้ละเอียดประมาณนี้เลยนะครับ พี่น้อง หลังจากนั้นนะครับเราก็สิเอาไปเตรียมไว้ในภาชนะนะพี่น้องเพื่อที่จะใส่ส่วนผสมตัวอื่นเพิ่มนะครับผม หลังจากนั้นเด้อพี่น้องนี่ครับเราก็สิใส่นะครับผงชูรสเนาะพี่น้องนี่นะครับ ไข่ทั้งหมด20ฟองนะครับสิใส่ผงชูรสอยู่ที่ประมาณ2ช้อนโต๊ะเนาะพี่น้องนี่นะครับ เราใส่ลงไปเลยนะครับ นี่นะครับพี่น้องประมาณหลังจากนั้นนะครับเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะพี่น้อง นี่นะครับ แล้วเราสิใส่นะครับตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นเกลือเด้อพี่น้องนี่นะครับเกลือ1ช้อนโต๊ะนะครับ นี่นะครับพี่น้องหลังจากที่เราคลุกเคล้าส่วนผสมต่างๆเนาะให้เข้ากันนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราสิเอามาใส่นะครับต้นพริกที่เราปลูกไว้นะครับพี่น้อง นี่นะครับ เป็นหยังเปลือกไข่นะครับจึงสามารถทำเป็นปุ๋ยได้เนาะพี่น้องก็คือนะครับเปลือกไข่มันจะมีแคลเซียมสูงนะพี่น้องซึ่งมีฤทธิ์นะครับในการแบบว่า เร่งดอกเร่งผลเร่งรากอยู่แล้วจังซี่นะพี่น้อง แล้วก็นอกจากนั้นนะครับเปลือกไข่ก็ยังมีนะครับสารที่สามารถป้องกันเชื้อแบคทีเรียนะครับป้องกันพวกเพลี้ยพวกหนอนอย่างไรพร้อมเด้อพี่น้อง นี่นะครับแล้วก็ส่วนผสมที่เราผสมลงไปนะครับว่าจะเป็นผงชูรสจังซี่เพิ่นก็จะมีกรดอะมิโนนะพี่น้องช่วยเร่งดอกเร่งรากเร่งผลอยู่แล้วเด้อพี่น้อง นี่นะครับ และอันสุดท้ายนะครับคือเกลือเด้อพี่น้องเกลือที่เราใส่ลงไปนะครับเกลือนะครับสิช่วยให้ต้นไม้เรานะครับแข็งแรงบ่เปราะบ่หักง่ายเนาะพี่น้อง นี่นะครับการใส่เราก็โรยทั่วไปแหละครับ โรยไปข้างต้นทั่วไปนะครับประมาณ 1-2 ช้อนนะครับ นี่นะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถรดน้ำตามทุกครั้งนะพี่น้องรดน้ำ นี่นะครับ สามารถใส่ได้ประมาณแบบว่าเดือนละเที่ย2เที่ยนะครับเราก็ใส่ได้นะครับ นี่ง่ายแฮงพี่น้อง ปุ๋ยเปลือกไข่นะครับบ่ได้ลงทุนจักกะบาทนะครับ พี่น้องวัสดุเหลือใช้จากครัวเรือนนะครับเราสามารถนำมาให้เป็นปุ๋ยได้ที่สำคัญนะครับปลอดสารพิษด้วยนะครับผม เป็นจังได๋นะพี่น้องสำหรับนะครับสูตรปุ๋ยเปลือกไข่เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดง่ายแฮงนะครับพี่น้องที่สำคัญบ่ได้เสียเงินจักกะบาทเลยนะครับหวังว่านะครับพี่น้องจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับบ่มากก็น้อยได้จังได๋แบทก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะพี่น้องแล้วก็อย่าลืมนะครับกดสั่นกระดิ่งพร้อมนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ